ฮัลโหลสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Raccoon Channel นะครับ วันนี้ครับเราจะมาเล่นเกมแบบว่าเกม เบาสมองบ้างนะครับ อันนี้ก็เกม Big Sword นะครับ ชื่อเกมนะครับ ผมก็ เป็นเกี่ยวกับดาบอย่างเดียวนะครับ ก็มีดาบนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเกมมันยังไงนะครับผม คืออาวุธหลักเนี่ยก็เป็นดาบคือเราจะต้องป้องกันเจ้าดาบของเราครับโดยการแตะหน้าจอนะครับผม อย่าให้เจ้าปีศาจต่างๆนะ บุกเข้ามาโจมตีดาบ ที่ฐานทัพเราได้นะครับผม นี่ครับโอ้ยไก่มาเต็มเลยกระต่ายก็มานะครับนกอินทรีก็มาครับ โอ้โห นี่ครับผม เราเวล up เรื่อยๆครับ ดาบจะใหญ่ขึ้นนะครับ โอ้โหนี่ครับ นี่มี skill ดาบตกจากฟ้าด้วยนรสิงห์ข้างบนนั้นไม่ได้นะอย่าให้มันรอดมาได้เลย นี่ครับถ้าเราปล่อยไว้นะเห็นไหมกระต่ายมันก็จะมาเรื่อยๆนะครับ มันกระโดดมา นี่ครับผม ดาบของผมอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ เหลือตัวเดียวอาเจ้ากระต่ายน้อย เรียบร้อยนะครับ ก็ผ่านด่านง่ายๆเลยนะครับ อย่างนี้ โอ้โห นี่ครับ เราไป next stage นะครับ เราสามารถอัปเกรดดาบได้ด้วยนะ เราไปดู stage ที่3ดีกว่าจะมีอะไร มาครับ stage นี้จะมีอะไรบ้าง มาครับผม อุ้ย อันนี้เป็นกองทัพจิ้งจอกแดงครับกอบบี้นะครับถือโล่อุ้ยมันจะเข้าไปแล้วอ๋อไม่ โอ้โห นี่ครับดาบผมโดนโจมตีละ โอ้ยไม่ได้ โอ้โห ยากยากยากอันนี้ยาก มาเต็มเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ ดาบดาบดาบ ดาบผม นี่ครับ Big Sword นี่ครับวางวะมาเล่นได้นะครับผม โอ้โหโอ้โหอ่านว่า นี่ก๊อปปี้ข้อมูล เอาคือ เอ้ย warning ครับ น่าจะมีบอสตัวใหญ่มานะครับผม โอ้โหบอสตัวใหญ่จริงๆด้วยครับผม เฮ้ย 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 ดาบพลังลดครึ่งแล้วอ่ะ เฮ้ย ปัดได้ไหมเนี่ยโจ้ดาบหัก โอ้ my god คือ ได้ไหมเนี่ย แพ้กลับไปเริ่มที่หนึ่งเลยเหรอครับผม โอ้ จริงหรือเปล่าเนี่ย เขาบอกว่า มันจะ หายไป เราต้องกลับมาเริ่มใหม่นะครับผม โอ้ แต่เราจะสามารถอัปเกรดได้ครับผม นี่ครับผม เราก็ใส่อุปกรณ์ ได้ นี่ครับ ดาบความแรงเพิ่มขึ้น ใหญ่ขึ้น ตรงนี้ครับ setting ก็สามารถ ตั้งค่า นะครับ รูปนะครับ อยากให้ชัดขนาดไหน เสียง sound effect เสียงเพลงประกอบพื้นหลังนะครับผม ได้หมดเลย เราต้องมาเริ่มเลเวล1ใหม่นะครับผม แต่ว่าเราจะเก่งขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับผม เพราะเราจะมีของมานะครับผม นี่ครับเกิดอะไรขึ้นครับ ด่านแรกนี่จะเป็น slime นะครับ slime โอ้โห ฟันฟันฟัน จะ easy ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็คือถ้าเรายิ่งเล่นไปนะก็ยิ่งโหดขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ทีนี้เลเวล1ก็จะผ่านง่าย อนาคตอาจจะฟันดาบเดียวตายเลยนะครับผม โอ้ easy บอสมาแล้วครับผม เป็นตัวใหญ่ โอ้โห นี่ โอ้ รอบนี้ไม่ทันถึงดาบผมแน่ โอ้โห easy bot มาแล้วครับผม next stage นะครับ รอบนี้ได้ skill โยนมีดนะครับผม พอเราใส่ช่อง skill เรียบร้อยเนี่ย ก็เดี๋ยวดันต่อไปนะ เราก็จะมี skill นั้นนะครับ ก็เมื่อกี้เล่นที่ผมเล่นค้างไว้เมื่อกี้จะเป็น skill ดาบตกจากฟ้านะครับ อันนี้เป็นดาวกระจายนะครับผม แบบเป็นลูกดอกก็พุ่งไปครับ อันนี้นกอินทรีอันนี้ ไม่ยากครับ อุ้ยผมว่า skill นี้ดีกว่านะครับผม เพราะว่ามันพุ่งกระจายนะทุกทิศเลย นี่ครับผม เรียบร้อยนะครับ มาทีนี้เราจะไปด่านที่เราสู้ไม่ได้เมื่อกี้นะครับผม มานะครับเลเวล3นะครับเลเวล3นั่นเองนะครับ อู้ เกือบแล้ว อย่าแตะดาบของข้า โอ้ โอ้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  โหรอบนี้ง่ายขึ้นมากเลยนะครับ มาบอสมาแล้วบอสมาแล้ว ฟันรอไว้เลย ครับผมเฮ้ยถึงแล้วไม่ถึงแล้วครั้งเดียว ได้แตะแค่2ครั้งเท่านั้นแหละ ทุกครั้งที่บอสแตะนะครับ มันจะเด้งออกไปนะครับผม ฮึบเฮ้ย โอเค เรียบร้อย เคลียร์ครับ รอบนี้หูได้กล่องโบนัส3กล่องครับดาวกระจายอัพเป็นเลเวล2ด้วยนะครับผม โอ้ เรียบร้อยนะครับ มี shop ด้วยนะครับ เราสามารถซื้อของใน shop ได้ด้วยนะ โอ้โห Blacksmith อัปเกรดนะ เพิ่มสล็อต เพิ่ม skill ซื้อ item ตอนนี้ยังมีแค่ 354 เหรียญนะครับ ยังซื้ออะไรไม่ได้เลย แต่เราสามารถ sell แล้วก็ซื้อได้นะ มีเป็นธนูด้วย แต่ว่าแพงมากเลย 1,500 นะครับ เก็บไว้ก่อนดีกว่า เราลองไปเคลียร์ด่าน4เลยเราจะไปตายด่าน4ป่ะ อ๋อ เราต้องมีอุปกรณ์ก่อนนะครับผม โอ้ Healing Shard นะครับ ใส่ลงไป มาเราลองไปสู้ด่าน4ที่ไหวหรือเปล่า มาวู้ เฮ้ยโหดโหดโหด ผมว่าบอสไม่น่าไหวนะครับ รอบนี้อาจจะต้อง reset แต่มีดผมชอบมากเลย มีดเลเวล2โหดขึ้นเยอะ ดาวกระจายนี่คือแบบช่วยเยอะมากเลยนะครับผม เอาเลยครับ เอาเลยครับโดนตีตก อัดเข้าไปอัดเข้าไป ย่อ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  เรียบร้อยครับผม อันนี้มีบอสได้ item อะไร ได้เงินนะครับ 92ไปแล้ว stage ที่ 5 นะครับผม โอเคครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับกับเกม Big Sword นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ Raccoon Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ